หันธรรมยังตายนะสุตตคาทายโยปนามาเส ชินดาโสตังปรากรรมา กาเมปโนทพระมนา ท่านทั้งหลายจงพยายามตัดตัณหา อันเป็นดังกระแสน้ำจงบรรเทากามทั้งหลายเสียเถิดนาปหายามุนิกาเม เนกาตโมปปัจจติ มุนีรากามทั้งหลายไม่ได้แล้วย่อมเป็นอยู่ผู้เดียวไม่ได้ กายิราเจกายิราเทนัง ทานาเมนังปรากเม ถ้าบุคคลจะทำอะไรก็ทำเถิดแต่จงทำกิจการนั้นให้จริงๆสิติโรหิปริภาโช พิโยอากิรเตระชัง เพราะว่าการบวชที่ย่อหย่อนย่อมไม่เกิดผลยิ่งโปรยโทษดุทุลี อากาตังทุกขตังไสโย ปัจฉาตาปฏิทุกขตัง ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะว่าความชั่ว ทำให้เดือดร้อนภายหลังกาตัญจะสุขตังไสโย ยังกาตวานานุตปติ บุคคลควรทำแต่ความดี เพราะทำแล้วไม่เดือดร้อนใจในภายหลังกุโสยถาทุกขอิโต อัตถเมวานุกันตติ ยาคาที่บุคคลจะถอนแล้วจะไม่ดี
ย่อม
บาดมือผู้จับชั้นใด สามัญญังทุปรามาทา นิรยาโยปกาทติ นักบวชถ้าปฏิบัติไม่ดีและย่อหย่อนย่อมถูกฉุดไปนรกได้ชั้นนั้น ยังกินจิสิทธิรังกัมมัง สังกิริทันจะยังวตัง การงานสิ่งใดที่ย่อหย่อน และการปฏิบัติใดที่เศร้าหมอง สังกัสสรัง brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahapphalanti. พรหมจรรย์สิ่งใดของตน ที่ระลึกขึ้นมาแล้วรังเกียจตนเอง การกระทำเหล่านั้นย่อมเป็นของไม่มีผลมาก ดังนี้